บ้านของเขามีอะไรเกิดขึ้น บ้านอยู่ในหลืบเลยดีกว่า อ่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Missing Children นะครับผม เด็กหาย ออกเสียงไม่ถูกไม่เป็นไร กูอ่านออกก็พอ แต่เราไปดูในเรื่องกันดีกว่า ว่าเด็กมันหายเพราะอะไร ตัวกูจะหายด้วยหรือเปล่าเนี่ย เสียงโทรศัพท์ครับผม วิเราเป็นผู้หญิงเหรอ เอิมสวัสดีนะ ชื่ออะไรอะ ซาโต้ นี่ก็มาสักพักแล้วนะ เออเออ ใช่ มันนานมากแล้วอะ ยามาดะเหรอ นั่นชื่อของฉันเอง ฉันได้ยินมาว่านายเป็นนักสืบเหรอ อ่า ฉันเข้าใจในการตัดสินใจนะ คุณโดยเฉพาะกับเหตุการณ์ตอนนั้น แต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ฉันอยากจะคุยเรื่องนี้นะ เราคุยกับใครวะ เราเป็นตัวผู้หญิงใช่ไหม เอ่อ ฉันเชื่อว่าคุณสามารถที่จะช่วยพวกเราได้นะ ในครั้งนี้ เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันดีมากเลย ฉันไม่รู้จะอธิบายรายละเอียดยังไงอะนะ โอเค ฉันจะรออยู่ที่เนโคโนเมะ เนโคโนเมะคือเมืองเหรอครับ แล้วเจอกันนะ โอ้ โคตรมืด กด W A S D Action เราเป็นตำรวจเหรอ เหมือนเราใส่รองเท้าหนักๆอยู่อะ รองเท้าบูท สวัสดีครับ ขอบคุณที่มานะซาโต้ พูดง่ายๆว่านักเรียนมัธยมสามคนเนี่ยมันหายตัวไป แต่ว่าเราสงสัยว่าไม่ใช่คดีลักพาตัวนะ มีผู้ปกครองของเด็กคนนึงได้ยินการสนทนาวันที่พวกเขาหายตัวไป อ่าฮะ บางทีฟุนาคาชิน่าจะช่วยคุณได้นะ เขาค่อนข้างที่จะปากเสียนิดนึงอะนะ ปากไม่ค่อยดี แต่ก็อย่าไปทำอะไรเขาเลยล่ะ น่าจะเป็นคนในพื้นที่นั้นหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าถ้าอยากให้มัน safe safe อะนะ ก็มาคุยกับฉันได้ทุกเมื่อเลย อ๋อไอตัวนี้เป็นตัว safe เหรอเนี่ย มีแมวหายด้วยเหรอครับ <laughs> น่ารักจริงๆเลย ว่าแต่ อุ้ย สวัสดีครับ มีอีกคนนึง โห หน้าตา อะ ว่า ฉันคิดว่าหัวใจของฉันจะหยุดเต้นซะแล้วอ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ คุณคือนักสืบยามาดะที่เขาพูดถึงกันใช่ไหม ไม่ใช่นักสืบจริงๆใช่ไหมเนี่ย ส่วนใหญ่ฉันแค่ช่วยเด็กที่กำลังดิ้นรนในโรงเรียนนะนะ จากนั้นผู้คนก็เริ่มเรียกฉันว่านักสืบ มันแปลว่าอะไรครับ นักสืบไม่ดีเหรอ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามอ่ะ ฉันน่ะพยายามอย่างมากเลยอ่ะ ที่จะไว้ใจผู้หญิง ดูอ่อนแอจังเลยกับภารกิจแบบนี้ ไงก็ตาม ยามาดะ บอกฉัน ถ้าคุณรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นนะนะ สิ่งที่มากกว่าเจ้าหน้าที่ของพวกเราเนี่ยแหละ มันจะต้องตามหาเด็กหายว่างั้น เขาเห็น ผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่สื่อสารผ่านแชทออนไลน์ส่วนตัวครับ และผู้หญิงคนนั้นคือมิซุกิ เราต้องไปบ้านเธอก่อนเลย ถ้าเกิดว่า คุณเต็มใจที่จะช่วยเราจริงๆอะนะ ไอตัวนี้มันบอกว่าต้องไปตามหาเด็กไอคนนี้ก่อน เพราะว่ามันน่าจะเป็นเพื่อนกับเด็กที่หายหรือเปล่า ขนาดอ่านเองยังงงเองเลยอ่ะขับกูขับเหรอ โหล อ๋อ อ๋อ มันเลือกสถานที่ได้ เดี๋ยวกู save ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกกู ไปแล้ว save เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน <laughs> ไปแล้ว ไป พร้อมไปบ้านมิสุกิ ผมอ่านชื่อถูกปะวะ ไปเลย บ้านของเขามีอะไรเกิดขึ้น บ้านอยู่ในหลืบเลยดีกว่า ใครมันเล่นนอกบ้าน เดี๋ยวคุยกับเพื่อนคู่หูก่อน คุณต้องการจะไปที่ไหนอะเอามัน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 แค่มาส่งแล้วเหรอ โอ้ แล้วกูจัดการเองกูเป็นนักสืบ เยี่ยมจริงๆเลย กดกริ่งครับ สวัสดีครับ ว้าเฮ้ยเหี้ยตกใจ ไอ้ป้าตกใจหมดเลย คุณคือใครอะโอ้โห ป้าทะลุประตูมาเลยทำไมไม่เปิดประตูอะคุณต้องการอะไรอะ ถ้าเกิดว่าคุณมาที่นี่เพื่อมิสกิอะนะ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะ ดังนั้นจึงไม่มีประเด็นอะไรที่จะเข้าเข้ามาข้างในอะป้าอย่าอย่าตะโกนหน้าป้าบี้ไปหมดแล้วเนี่ยเอ่อมิสุกิเขาไปแล้วอะแล้วก็คุณไม่ใช่ตำรวจด้วยซ้ำอะอยู่ใน same family ครับผมเป็นวงตระกูลเดียวกันไม่ด่ากูเป็นชุดเลยอะแล้วป้าหายไปไหนเนี่ยไม่เปิดประตูด้วยอะทำไมกูเตี้ยจังวะ เขาไม่ให้กูเข้าเดี๋ยวผมไปดูเด็กตรงนั้นก่อน เป็นเด็กใส่หน้ากากผีปะเนี่ย สวัสดีเด็ก ของเล่นกังหันลมนี่แปลกมากเลยไม่ว่าฉันจะเหวี่ยงยังไงอ่ะ มันก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยมันไม่สนุกเลยอ่ะ โอ้โหโคตรมืดเลยอ่ะทุกคนถ้าเกิดไปที่มืดนี่มืดจริงๆนะเนี่ยเออโหแสงมึงต่ำมากมึงไม่คิดว่าจะให้กูมองเห็นอะไรดีมากเลยเนี่ยแหละดี มีหมาด้วยหมาจะกัดผมไหมอ่ะ ทำไมเขาไม่ตัดหญ้ามั่งอะฮะ เฮ้ย หมาตายเหรอกูนึกว่าศพคน หมาตาย นี่มันหมานี่หว่าเฮ้ยแต่ก็หายใจอยู่นะยังหายใจอยู่ เออฉันคิดว่ามันน่าจะแก่แล้วอ่ะอ๋อหมานอนเหรอมึงไม่ตัดหญ้ามั้งวะป้า หมามึงนอนจะตายหายแล้ว กลับไปคุยกับตำรวจแล้วมั้งตอนเนี้ย คุณช่วยมากับกูได้ไหมอ่ะเพราะว่าเขาไม่ยอมให้คนที่ไม่ใช่ตำรวจเข้าไปอะนะ รบกวนด้วยฮะ ฉันเหรอใช่คุณนั่นแหละ ฉันไม่เก่งเรื่องแบบนี้นะ ได้โปรดเธอเข้ามาเถอะ เธอจะไม่คุยกับฉันนะ ถ้าฉันไม่กลัวไม่ใช่ตำรวจ เออ โอเค โอเค เข้าใจละ อย่าโทษฉันนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันไม่ดีอะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอะ อ้าว ไม่โทษหรอกนะ ไปเถอะ สวัสดีครับ อุ้ย ไปแล้วป้า คุณอีกแล้วเหรอ โอ้ ดูเหมือนว่า เอ่อ คุณจะพาเจ้าหน้าที่ตัวจริงมาด้วยนะ เวลานี้ ก็ยังคงไม่มีทางที่จะให้คุณเข้าไปแล้วนะ อ้าว แล้วมันก็หายไปเลย มันไม่ยอมให้ผมเข้าไป กดอีกครั้ง ฉันไม่คิดว่าเธอจะออกมาอีกแล้วอะ ถ้าเกิดว่าฉันมีบางอย่างที่สามารถโน้มน้าวเขาได้นะ ต้องหาอะไรที่มันโน้มน้าวได้เหรอ โอ้โห มันแย่มากเลยอะ พวกเราช่วย ช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวก่อน สำหรับฉันแล้วไปหากิโกะคือใคร อากิโกะ น่าจะเป็นชื่อคน โอเค เราต้องไปหาอากิโกะนะครับผม ออกเสียงไงก็ไม่รู้ โอ้โห อากิโกะ มึงอยู่ในป่าเลยเหรอ อากิโกะ เฮ้ย มีหนังสือพิมพ์ อ่า เด็กนักเรียนมัธยมเสียชีวิตในเมือง แล้วก็เหมือนสงสัยว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ย ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว บางทีอาจจะเป็นผู้กระทำผิดนะครับผม ตรงนี้อะไร เหมือนเป็นหิน อ่า เป็นบ้านคนครับผม แล้วผมขอขึ้นไปดูอีกทางหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ มันต้องการให้ฉันเสนออะไรสักอย่างอ่ะ มันต้องการให้ฉันเอาอะไรบางอย่างมาหรือเปล่า วิ่งแป๊บ มีบ้านอยู่ตรงนี้ เขาน่าจะอยู่ใกล้ๆพวกศาลอะไรพวกนี้